บุฟเฟ่ทุเรียนแบบจุกๆ อิ่มไม่อั้น อยู่ในกรุงเทพนี่เอง วันนี้นะคะบีมก็จะพาไปร้าน About Beef อยู่ที่ประชาชื่น ซึ่งโดยก่อนไปบีมทำการจองคิวไว้ก่อนแล้วนะคะ มาตั้งแต่รอบ4โมงเลยวันนี้ สั่งอาหารผ่าน QR code สะดวกสบายมาก เมื่อนั่งโต๊ะเสร็จแล้วบาร์น้ำก็สามารถเดินมากดเอง แล้วก็ตักพวกน้ำจิ้มไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วพี่พนักงานก็จะยกเตามาวางไว้ให้ก่อน แล้วแอบแวะมาเดินดูตู้ไอติมสักหน่อยว่ามีไอติมอะไรกินมั่ง หลังจากสั่งอาหารผ่าน QR code เสร็จแล้วนะคะ เราก็รออาหารมาเสิร์ฟ โฮตาเตะกับกุ้งลายเสือไซส์ใหญ่สมคำล่ำลือ แล้วเราก็สั่งอันนี้มาด้วยสเต็กเป็นแบบ medium rare นะ แต่รู้สึกว่ามันเหนียวไปนิดนึง ส่วนหอยนางรมญี่ปุ่นนะคะ แฟนเราชอบมากหอยตัวใหญ่ แล้วก็มีนี่ด้วยเป็นพวกสารพัดเนื้อ เนื้อเขาจะบอกว่าเกรดดีมาก แต่เราไม่ค่อยปลื้มกระทะเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ามันติดกระทะง่ายมากเลยอะ แต่เนื้อเขาคุณภาพดีจริงนะคะ กินเข้าไปนี่คือแบบอร่อยเลยอะ และนอกจากเนื้อแล้วเนี่ยยังมีพวกซาชิมิ มียำแซลมอนอร่อยมาก ตัวแซลมอนซาชิมิเนี่ยก็คือเด้งนุ่มลิ้นมากเลยนะคะ นอกจากนั้นก็มีพวกซูชิแบบเยอะ แต่เราไม่กล้าสั่งกลัวอิ่ม นี่มาถึงแล้วพระเอกของเราสิ่งที่ตั้งใจมากิน ที่ร้านจะมีให้สั่งเป็นเนื้อห่ามกับเนื้อพอดีกินนะคะ อันนี้ลองสั่งมาแบบ2เนื้อเลย ตัวเนื้อพอดีกินก็นุ่มกำลังดีไม่ติดขม ส่วนเนื้อห่ามนี่ไม่ต้องพูดถึงระดับไก่ฉีกแบบที่เราชอบ อันนี้กินไปประมาณ 4-5 พูแบบจุกจริงๆอะถ้าใครอยากกินทุเรียนเพิ่มต้องบวกเข้าไปอีก100 บาทนะคะ จะได้ทุเรียนไม่อั้น สรุปราคาต่อหัวก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ